ค่ะ
ค่ะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเราเสียหายยังไงบ้างใช่
เหตุการณ์เหตุการณ์ก็คือ อ่า เหตุการณ์ก็คือได้เจอเหมือนกันนะคะ ได้เจอ ก็คือเป็น เป็นเพื่อน เป็น friend ใน ใน เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ Messenger ของท่านปลัดอะส่งเข้ามาบอกว่าช่วยโอนเงินค่าสั่งของให้พี่ก่อนหน่อย เพราะว่าแอปโทรศัพท์พี่อะยังใช้ไม่ได้
อืม
ค่ะ สักสองชั่วโมงน่าจะใช้ได้แล้วเดี๋ยวพี่โอนคืนให้ค่ะ ในส่วนตัวของเอเองเนี่ย ก็คือครั้งแรกอะเจอไป ครั้งแรกขอไป สี่พันห้าร้อย แล้วก็เราก็โอน
อืม
สี่พันห้าร้อย โดยที่เราก็ไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดตอนนั้น เพราะว่าจริงๆก็ขับรถอยู่ด้วยนะตอนนั้นนะคะ มาอยู่แถวประมาณ เอ่อ เส้นบายพาสเลี่ยงเมืองของ ของตำบลบ้านเป็ดอะนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยรีบดูเลขบัญชีแล้วก็อ่ะรีบโอนให้จากการ เพราะว่าก็คือสนิทกันระดับหนึ่งในของพี่จุ๋มมานะคะ
ท่านปลัดเคยเคยยืมเงินแบบนี้ไหมคะ
เคยไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ แต่ก็ไม่เคยไม่ได้ฉุกคิดเพราะว่าอ่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องแอปจริงๆไหม
แต่เราก็ไม่ได้ฉุกคิดอะไรเลยใช่ไหม
ก็คือก็เคยได้ยินมาว่ามันจะมีกรณีมิจฉาชีพอย่างเงี้ย
อ่า
เคยได้ยิน แต่พอจริงๆแล้วเนี่ย คือเราก็ขับรถอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่มีสติที่จะตั้ง
อ่า
ตั้งใจว่า เออ มันจริงหรือไม่จริงไม่ได้ตรวจสอบตรงนั้นนะคะ ก็โอนไป ก็เลยเจอเลยสองครั้งค่ะ
อยากฝากถึงใครไหม
อยากฝากถึง ก็เป็นบทเรียนนะคะ อยากฝากถึงทุกคนว่าก็คือให้โทรถามกันก่อนดีที่สุด ต้องถามเจ้าตัวก่อนว่าจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคค่ะเดี๋ยว
ค่ะ